สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่นะคะถามที่ไพ่กันว่าเขานะคะ ที่ไปจากเราหรือคุณที่ไปจากเขาเนี่ยมันจะยังวนกลับมาหากันหรือเปล่านะคะหรือเขาจะกลับมาไหมนะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ถ้าเขากลับมากลับมาแล้วจะเป็นยังไงหรือถ้าเขาไม่กลับมาแล้วจะยังไงนะคะ พลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นไพ่ Nine of Wands คุณอะชินชาและกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งนะคะมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วคุณก็รู้ผลลัพธ์ของมันแล้วด้วย ต่อให้คุณไม่ดูคลิปนี้คุณก็รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงแบบนั้นไหมนะคะไพ่ Nine of Wands คุณเป็นคนที่แก่ประสบการณ์กับคนนี้มาแล้วนะคะไพ่ Two of Pentacles คุณก็รู้อยู่ว่ามันก็ยังจะไปกลับแบบนี้แหละ มันก็วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนะคะก็ยังอยู่แบบนี้นะคะหรือตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะที่รู้สึกว่ายังไงยังไงคุณก็ยังตัดกับคนคนนี้ไม่ขาดนะคะเออมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนี่แหละจะไปก็ยังรู้สึกว่าเออ ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนคิดถึงเขาหรือว่ายัง ยังรู้สึก ตะขิดตะขวางใจว่าเออจะไปแล้วจะไปยังไงถ้าไปแล้วเราจะเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเออ คือดูพลังงานแล้วเนี่ยตัวคุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่ามันก็ยังไม่จบหรอกนะคะแต่เรามาดูกันว่าการที่เขาจะกลับมาในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงหรือเขาจะกลับมาจริงๆไหมหรืออาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะคะ ตัวคุณพูดตรงๆจริงๆคุณเองก็ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ใช่ไหมเพราะคุณยังถือถ้วยของความรักอยู่นะคะเป็นไพ่ Ace of Cups หรือว่าคุณเป็นคนธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินนะคะได้นะคะ มีสามธาตุนะคะอืม <laughs> กำลังจะถามว่าเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพลังงานของเขาก็ยังแอบมองแอบส่องนะคะยังติดตามคุณอยู่ ยังอยากจะตื้ออยากจะยังดึงให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในชีวิต หรือว่ายังพยายามส่องส่องใครบางคนส่องคุณนั่นแหละ <laughs> ส่องคุณนะคะแล้วก็วางแผนเจ้าแผนการนะคะคิดอยู่ว่าจะเอายังไงจะทำยังไงให้อยู่หมัด คุณเป็นเหมือนสิงโตที่ดุอะแต่ถ้ารู้วิธีการเข้าหาตัวคุณเองก็ไม่ได้ยากอะไรในสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แต่ตัวเขาน่ะมีความทุกข์อะไรบางอย่างอยู่นะ มีรอยแผลใจนะคะมีความทุกข์ หรือเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือป่วยก็ได้นะคะในช่วงนี้ ตัวเขามีอาการแบบนี้อยู่ ตัวเขาเป็นธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำได้เหมือนกันนะ เขาเสียใจนะกับสิ่งที่จบลงไปหรือว่าสิ่งที่เขาทำมันจบลงไปอ่ะเขาอาจจะกำลังเป็นทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาแก้ไขมันไม่ได้นั่นก็คือการที่ทำให้คุณเดินจากไปก็ได้นะคะแต่คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้ต่อให้คุณตัดยังไงเขาก็จะหาวิธีการที่จะกลับมาหาคุณอยู่ดีแล้วก็แน่นอนพลังงานของเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะยังเป็นเด็กยังไม่เติบโต <laughs> ยังคิดอะไร วนเวียนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อืม ก็ยังเสียใจอยู่นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดูเหมือนเขาจะนอนจมกองดาบอยู่กับดาบความคิดที่เขาคิดหรือว่าคำพูดที่ถล่มทลายกันไปก็ได้นะคะ อืม เขายังเป็นทุกข์อยู่ค่ะ เหมือนเขามีคำอธิบายมากมายที่เขาอยากจะบอกแต่เขาเหมือนกับไม่ได้มีโอกาส เหมือนคนนี้เห็นไหมเอื้อมจะไปคว้าไม้ เอ่อ ไม้กวาด จะขี่อ่ะ แต่ไม่ทันนะคะ อืม ถูกแทงซะก่อนนะคะ เขาเหมือนกับยังไม่ทันที่จะได้พูดหรือว่าได้ทำ take action อะไรอะ ทุกอย่างมันก็จบลงไปแล้ว คุณอาจจะบล็อกเขาทันทีทันใดเลยก็ได้ หรือว่ายังไง หรือว่าคุณไม่รับฟังอะไรแล้วอะ โอ้ เครื่องบินสวยจังเลย เครื่องบินเพิ่งบินออกไปจากสนามบินนะคะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนะ เออ น่าจะเป็นของคาเทอะ พอเห็นปีกแล้ว ลำใหญ่มาก ชัดมาก อ่ะ มาดู มาดูกันว่า เขานะคะ จะวนกลับมาหาคุณไหม เขาจะกลับมาไหม เอาตรงๆ ถามตรงๆ ถามสั้นๆเลย กลับมาไหม ไพ่ขึ้นมา The Lover นะ The Lover เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะคะ ยังมีทางรักทางเลือก อืม นั่นไงอย่างที่บอก มันยังมีทางรักทางเลือก แสดงว่าคนคนนี้มีคนอื่นด้วย ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียว แสดงว่าเขาไปอยู่กับคนอื่น ไปเลือกคนอื่น ไปกับคนอื่น หันหลังให้คุณไปนะคะ คุณรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว หรือว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วถามว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย แม้แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังเป็นทางเลือกของเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาคิดว่าเขาจะไม่กลับมาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาจะไปตกลงกับตัวเองขนาดนั้น นั่นหมายความว่าคนคนนี้ก็ยังมองหาทางเลือกตัวเลือกใหม่ๆ หรือคุณที่เป็นทางเลือกตัวเลือกให้เขาก็ได้ อะ ถ้าจะอัปเดตสถานการณ์กันจริงๆนะ เขาก็ยังมีคนที่อยู่ข้างๆเขานะคะ มีความเป็นแม่ มีความเป็นเมีย มีความ เอ่อ ถามว่าเขากลับมาไหมเนี่ย มันเหมือนกับมีอุปสรรคมากกว่า เขาจะทำยังไงให้ออกจากอุปสรรคนั้นได้นะคะ มันมีสิ่งที่ขวางกั้นอยู่ ก็คือรักสามเศร้า กลัวคนรู้ กลัวคนเห็น กลัวคนที่เขาอยู่ด้วยรู้ เพราะคนคนนี้ก็ประกบข้างเขาอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรกับเขาอะ ก็ต้องพูดตรงๆว่าคนคนนี้ก็ดูแลเขาได้ดี แต่ถามว่าเขาเองก็อยากจะกลับมาดูแลคุณไหม เหมือนกับว่าเขาเองก็อยากจะกลับมาทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีอะ เออ อยากจะมาดูแลคุณเหมือนกัน อืม มันเหมือนเป็นรักสามเศร้าเนาะ คุณเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะ เบื่อแล้วอะพลังงานรักสามเศร้า <chuckles> อยากเปิดพลังงานใหม่ๆบ้าง แบบพลังงานคนเพิ่งตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ย มีกันบ้างไหมทุกคน อืม ก็ขอให้ทุกคนเจอนะ เจอรักใหม่ๆ รักดีๆอย่างเงี้ย เปิดมาแล้วก็ไม่ใช่พลังงานแบบนี้อ่ะ อ่ะ แต่ก็อีกนั่นแหละ เราเป็นคนหาเรื่องไง เพราะเราถามว่าเขาจะกลับมาไหม นั่นหมายความว่าเขาก็คือคนเก่าถูกปะ แต่เราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าอีก แต่ถ้าสถานการณ์นี้ไม่ใช่รักสามเศร้า นั่นหมายความว่าเขาอาจจะติดคุณแม่นะคะ แม่ป่วย แม่ไม่สบาย อาจจะต้องดูแลคุณแม่ หรือตัวเขาเองอาจจะป่วย ไม่สบาย แม่เขาก็อาจจะไม่อยากให้มา ให้มาแบบสนใจเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะมีบางอย่างขวางเอาไว้นะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดระยะทางเนาะ เกิดระยะทางระยะห่าง ที่คุณกับเขาอาจจะต้อง จะต้องใช้เวลา อืม ใช้เวลาแหละ ถ้ายิ่งระยะห่างในเรื่องของการเดินทางจริงๆอ่ะ ก็ต้องใช้เวลาคิดแพลนว่าเออจะมาเจอกันยังไง มา มาหากันตอนไหนอะไรแบบนั้นนะคะ หรือถ้าแพลนในเรื่องของ เอ่อ ระยะห่างในเชิงที่ว่าเราห่างกันไปแล้วเนี่ย ไม่ได้คุยกันนานเนี่ย จะกลับมายังไงให้ต่อกันติดได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย หาแผนว่าเออจะเข้าหาคุณยังไงรอบนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะ มันมีความแบบ มันมีสิ่งที่เขาปักหลักไปแล้ว มันทำให้เกิดระยะห่าง แล้วก็เกิดสถานการณ์ third party นะคะ มันเป็นอุปสรรคใหญ่มากนะ บอกเลย เป็นอุปสรรคที่แบบว่าตัวเขาปฏิเสธ อุปสรรคนี้ไม่ได้ ซึ่งเขาอาจจะไม่มีอำนาจขนาดนั้นในการที่จะแบบ จะทำตามใจตัวเองอะค่ะ อืม อ่ะ ถามคำสุดท้าย เขาจะกลับมาไหมคะ ถามพี่ไพ่อะ พี่ไพ่ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแล้ว ถามว่าเขาจะกลับมาไหม ตามเท่าที่พี่ไพ่เห็นเนี่ย ให้คำตอบชัดๆกับลูกดวงลูกเพจไปเลยว่าเขาจะกลับมาไหม เห็นการกลับมาหรือเห็นการสื่อสารไหมคะ เห็นการกลับมาหรือเห็นการสื่อสาร เห็นการเดินทางบ้างไหม ไพ่ The Hierophant บอกตรงๆนะว่ายังไม่เห็นการกลับมา แต่เห็นว่าเขาจะพยายามสงบ นิ่ง ปรึกษาคนอื่น อยู่กับตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นคนที่เชื่อ เชื่อมั่นได้อีกครั้งหนึ่ง ให้คนอื่นเชื่อเขาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็แอบมีการวางแผนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> <laughs> เออ เขาแต่งงานไปแล้วใช่ไหม เขาแต่งงานมีลูกมีเต้าไปแล้วนะคะ เขาเลยกลับมาไม่ได้อะค่ะทุกคน ถ้าเขาเคยกลับมา ครั้งนี้เนี่ยมัน มันยากขึ้นไปอีกหลายเลเวล มันหลายด่านมากกว่าที่เขาจะไปทำอะไร คือเขาเองทำอะไรลับหลังไม่ได้ หรือเขาจะแอบมาคุยกับเรา หรือจะกลับมาอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ อืม ซึ่งเขาเองก็ไม่อยากจะทำผิดเนาะ แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม Six of Cups ขึ้นนะคะ อยากกลับมานะ อยากกลับมาทำให้มันดี คิดถึงนะคะ คิดถึงคุณคนเก่า คิดถึงคุณคนที่เขาคุ้นเคยอะ แต่ว่ามันมีอุปสรรคเยอะมากเลยที่เขาเอาไปผูกกับตัวเองเอาไว้อะ ซึ่งมันไม่ได้ออกมาได้ง่ายๆ ซึ่งมันคือ third party นั่นเองนะคะ ไม่อยากกลับมานะ อืม แต่ทำได้แค่ฝัน ฝันกลางวันถึงคุณแต่ไม่เห็นการกระทำนะคะ ก็มองดูว่าคนคนนี้ได้แค่คิดแหละ คิดว่าอยากจะกลับมาแต่ว่าไม่สามารถทำได้นะ อาจจะแอบมาปวนเปลี่ยนวนเวียนแถวๆที่คุณทำงานแถวบ้านนะคะ เผื่อว่าจะได้เห็นได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือเขาอาจจะกลับไปสถานที่เดิมๆที่เขาเคยผูกสัมพันธ์กับคุณเอาไว้อะ เออ ได้ทำได้แค่นั้น อืม ไปในที่ที่เขาเคย เคยใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณน่ะ ก็ยังวนกลับไปในที่เดิมๆนะคะ อืม แต่ว่าก็อีกนั่นแหละ มันเหมือนกับว่าก็ไม่สามารถกลับไปตรงนั้นได้แล้ว แล้วก็มันยังมีความขัดแย้งนะคะ ในตัวของเขาเองอะ ตัวเขาค่อนข้างสับสน แล้วก็ขัดแย้ง แล้วก็มองดูว่าสิ่งนี้เนี่ย เหมือนเขาบอกตัวเองว่ามันยากอะ ไม่ต้องกลับไปหรอกอะไรอย่างเงี้ย อย่าทำเลยอะไรประมาณเนี้ย อยู่นิ่งๆเงียบๆ อยู่ห่างๆคุณ แล้วก็ทำตามหน้าที่ที่เขามีต่อไป แล้วก็เก็บคุณเอาไว้ในใจลึกๆ คิดถึงคุณอยู่ห่างๆ ได้จินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แบบที่ฝันกลางวันไปวันๆแบบนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย อืม เพราะลึกๆในใจลึกๆของเขาเนี่ย เขาก็ยังมีเรื่องของคุณวนไปเวียนมานะคะ แต่ว่าเขาก็มองว่ามันดูยาก มันอุปสรรคมันเยอะ มันหลายอย่างอะ ที่ดูแล้วมัน มันยากที่เขาจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง อืม เพราะว่าไม่มีใครเห็นด้วยนะคะ อืม แต่เขาก็รู้แหละว่าความจริงในใจของเขาเป็นยังไงเนาะ อยาก take action มากๆ อยากมามากๆ แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ อ่ะ ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหม รอบนี้ดูเหมือนยากนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากกลับมา แต่ว่ามันยากมากๆที่เขาจะกลับมา มันมีหลายด่านที่เขาจะเข้ามา แบบมันกั้นแล้วกันอีก กั้นแล้วกันอีก จนทำให้คนนี้อาจจะท้อไปเองอะ จนแบบต้องกลับไปอยู่กับตัวเอง อะไรอย่างนี้มากกว่านะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงนะคะ การที่เขาไม่ได้กลับ กลับมาหาคุณหรือว่าเขากลับมาไม่ได้เนี่ย ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคะ พอดูแล้วเขาก็เจ็บไม่น้อยนะ เจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ เจ็บลึกๆ ที่รอยแผลใจนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง damage เขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน มัน มีรอยแผลเป็นเนาะ เขาทำรอยแผลเป็นนี้เอาไว้ที่กลางใจคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรไปอีกเนี่ย เขาว่ามัน เขารู้สึกว่ามันจะต้องพังเข้าไปอีก ไม่ใช่แค่คุณกับเขา แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาตัดสินใจไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ยากมากๆสำหรับเขาในการที่จะตัดสินใจ เขารู้สึกผิด ผิดกับการที่เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือตัดใจจากคุณไม่ได้ รู้สึกผิดกับอีกคนนึง รู้สึกผิดกับคุณด้วย คนคนนี้จมอยู่กับความรู้สึกผิดนะคะ เขาก็รอเวลาให้เกิดสิ่งใหม่ๆ เกิดอะไรใหม่ๆเหมือนกัน แต่ว่ามันดูเหมือนกับเป็น พลุดอกไม้ไฟในกลางคืนเนาะ มันแวบขึ้นมาแล้วมันก็หายไป แล้วมันก็มืดอยู่เหมือนเดิม มันเป็นความรู้สึกของเขาที่รู้สึกว่า มันเป็นเพียงความหวังอะที่แวบขึ้นมาแล้วมันก็วูบหายไป เพราะมัน มันไม่ดูจะสว่างได้ทั้งคืนนะคะ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้อง ต้องเดินไปข้างหน้า แล้วก็ปล่อยคุณให้เดินไปข้างหน้า อืม เขาเคยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพลาดเองแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณจริงๆ อย่างที่บอกเขาอยากจะกลับมา nurturing อยากจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่เขาก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะกลับมาทำได้เลยนะคะ เขายอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเองแล้ว ถ้าเขาเคยพูดว่าคุณเป็นคนผิด เขาเคยโทษคุณ แต่ตอนนี้เขายอมรับมาแล้วนะคะว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนผิด แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลง แล้วก็เป็นอยู่แบบนี้ อืม ถ้าเกิดว่าคุณรอเขาในรอบนี้นะคะ แม่หมอกระต่ายแนะนำว่าไม่ต้องรอแล้วนะ เพราะคนคนนี้ยังอีกนานนะคะ ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตของคุณในแบบที่ เหมือนกับมัน มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อืม ไปประสบความสำเร็จกับชีวิตดีกว่านะคะ รักตัวเองกลับ กลับมารักตัวเองให้มากๆ อืม ไม่ต้องกังวลใจ หรือว่าไม่ต้องแบบขาข้างนึงก้าวไปข้างหน้า แล้วก็เดินวนกลับมา เพื่อที่จะรอเขาเนี่ย ไม่ต้องวางแผน อนาคตที่มีเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ อืม บอกแค่นี้ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่กลับมานะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันใช้เวลา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ ไม่อยากให้เราเสียเวลานะคะ ถ้าเขากลับมาก็กลับมานั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเขาไม่กลับมาก็คือไม่กลับมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามา โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างในทุกๆคลิปสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ